เปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับว่าพัสดุจาก
อือ
Workwear กับพัสดุจาก
เจ้าอื่นนะคะมันยังไง อันนี้เราลงทุน เอฟ สินค้านะคะจากร้านอื่นมาให้ดูกันจะๆไปเลย
อืม นะครับซองของ Workwear ของเราดูครับนี่ครับลงทุนนะครับผลิตซองส่งพัสดุเป็นของตัวเองเลย
มีการพิมพ์ลายมานะคะแบบบอกรายละเอียดสโลกงสโลแกนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
พิมพ์ลาย ถูก มีหมด ข้างหลังนะครับมีการขอบคุณลูกค้าถูก
ส่วนของคู่แข่งเราอันนี้คือสินค้าที่เราได้รับจากขนส่งแบบ จากมือเลยอะตกใจกับ
อืม
หอยหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นสีเหมือนสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนะเนาะนะคะ แกะออกมานะคะ
อ่าแกะมาแล้ว
ก็จะเจอถุงใสทั้งสองอันนี้เหมือนกัน
แต่
แต่
ถุงนี้ดูดิแบบโลโก้ร้านน่ะ
มีการเออมีการสกรีนถุงนะคะ
โอ้โหดิ
อีกชั้นหนึ่งอีกเมื่อกี้สีแดงก็สกรีนแล้ว อันนี้ก็สกรีนอีกค่ะ
ใช่ อืมชอบอะชอบชอบ
นี่นะคะ เอะใจก่อนเลยอย่างแรกเลยเขาไม่ได้บอกไซส์เสื้อค่ะ
อืม
เขาบอกเป็นร้อยเจ็ดสิบต้องเห็นไหม
อืม
เออร้อยเจ็ดสิบงงอ่ะ คือไซส์อะไรวะ
อืมแต่อันนี้
อืม
นี่มีโลโก้ร้านด้วยดูดิ
นี่
อืม
ถ้าจากถ้าจากการดูภายนอกอะนะ ก็คือเหมือนกันดีกว่ามันคล้ายๆกัน
เหมือนกันเหมือนคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
แต่ถ้าจับเหมือนเราสองคนนะคะ จะรู้เลยว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน คือจับปุ๊บรู้เลยว่าแบบอันไหนคือคุณภาพ อันไหนคือขาดง่าย เออ
อืม
แบบมันมันเห็นนะทุกคน มันพูดไม่ถูก แต่ว่าอยากให้รู้สึก
เด่นๆเลยแถบร้อนแสง
มีอันนี้ก็มีที่เห็นกันชัดๆคือเหมือนของของเจ้าอื่นเนี่ยจะใหญ่กว่าเนาะ
อืม
จะเป็นแบบอ้วนๆอ้าวหลังไม่มีเหมือนกัน
ใช่ อืม แต่มันสะท้อนดีมันสะท้อนดีกว่าตรงแขนนี่
ของ อ่าของเจ้านี้ไม่มีนะคะ
Workwear มีแถมให้ด้วยนะสองฝั่งเลยแขนสองข้างนี่
แต่อันนี้คือไม่มีสู้กับความสะท้อนนะ อันนี้เหมือนไม่มีความสะท้อนเลย
อ่ะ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 
<laughs> จากอันนี้ถ้าดูของสินค้าอื่นนะคะ จากเจ้าอื่นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นผ้าเฉยๆ มันมันไม่ได้สะท้อนอะทุกคน แต่ถ้าของ Workwear มันดูมีความวิบวับสะท้อนแสง
อืมปึ๊บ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 เนี่ยคุณดูแสบตาแล้วผมเปิดเป็นกระดุมเอ
อืม มือสายตาแหละเป็นไงอะคะ
เอส นี่กระดุม เอ เอส มีการปั๊มโลโก้ร้านด้วยดูสิ
เออ ลงทุนนะอันอื่นก็จะเป็นกระดุมแป๊กๆ
นี่ โล
ธรรมดาไม่รู้พูดอะไร
อืม
นี่ กระเป๋าก็เป็นกระดุมแป๊ก
โอ้นี่มีกระดุมเยอะมากนี่
กระดุมแป๊กเหมือนกันเขาจะเป็นซิปค่ะทุกคน
อืมซิปอืม
ซิปก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์
เออเหมือน
อืม ซิปก็เป็นแบบนี้
ตาม
ดูกันที่ปรับดีกว่า กระชับ
ที่ปรับของ Workwear เนี่ยจะเป็นแบบที่ปรับแบบมีกระดุมให้แบบนี้เลย
อ๋อก็ปรับไว้สองระดับนะคะนี่
ใช่
หนึ่ง สอง ได้
ดูดีอ่ะคือดูดีนะ
ส่วนของสินค้าเจ้าอื่นก็จะเป็น เป็นเอวสม็อกข้างนะคะ สองฝั่งอย่างนี้ ปรับไม่ได้ มีแค่สม็อกเฉยส่วนที่แขนเสื้อนะคะ
อืม
ของเจ้าอื่นก็จะเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ มีแค่แป๊กเดียวด้วย ไม่มีให้อีกแล้ว
ของ Workwear เราเป็นกระดุมนะมีแบบนี้เลยกระดุม ดูว่าแข็งแรงอ่ะ
เออ
เออมันดูรัดแบบมันดูไม่หลุดง่ายอ่ะ
มันไม่หลุด อันนี้ก็จะมีให้เสียบให้เสียบสองรู
นี่ก็มีเหมือนกัน ใช่อันนี้ก็มีเหมือนกันสองรู
อืม ดู
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆโอ้
อะไรอะ ม้าลาย เป็นผ้ามาแปะเออ
แล้วบางซะด้วย
บางซะด้วย อันนี้เขามีอันนี้ให้นะคะ ที่ใส่ตรงเนี้ยล้วงมือได้เขาจะไม่มีให้ แต่สามารถเจาะจัดตัดเจาะได้ แล้วแต่
อืม ทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ อ่าเรียกความต้องการ
อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าลูกค้าชอบแบบไหน
หรือ ความพึงพอใจของลูกค้าถูกต้อง ใช
อาจจะชอบแบบนี้หรือแบบของ
่
Workwear เออหรือว่าลูกค้าสามารถจ่ายในราคาไหนไหวเอาที่ตัวเองไหวอ่ะมันที่ไม่ลำบากคนอื่นนะเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าทุกคนนะคะต้องการเสื้อผ้าที่แบบใส่แล้วอยู่ได้นานเนี่ย
อืม
และแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะเป้าแตกง่ายไหมหรือว่าสีจะตกไหม
เออ อ่ะ
แนะนำว่าใส่ของ Workwear ค่ะดีที่สุด
ถูก เพราะฉะนั้นอยากได้ชุดทำงาน ต้องใส่ Workwear นะคะ
ต้องใส่ Workwear นะคะ
ใส่แล้ว work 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 เวีย Thailand ใส่เลย work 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 เวีย Thailand.